สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีเมถุนนะคะคลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ เช่นเคยนะคะเริ่มที่งานก่อนนะคะ ในเดือนนี้งานของคุณนั้น เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างยิ่งยวดอย่างมั่นคง อย่างมากเลยค่ะ มีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นลำดับงานมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเงินเดือน หรืออาจจะเกิดขึ้นพร้อมกันทุกอย่างที่เกิดที่ที่เอ่ยขึ้นมาทั้งหมดนี้ นะคะตรงนี้ตรงนี้นะคะ ก็ ยินดีด้วยล่วงหน้า ยินดีด้วยล่วงหน้าค่ะเรื่องนี้ ใครไม่เจอกับตัวไม่รู้เรื่องของการภาคภูมิใจในตัวเอง นะคะอย่างแท้จริงนะคะไม่ใช่อ่าแผลบๆนะคะเล่นเลียแผลบๆไม่ใช่นะคะตอแหลนั้นมันคือโอเคมันชั่วคราวตอแหลแต่เดี๋ยวมันมันก็โผล่ขึ้นมา เพราะมันไม่ใช่ตัวเรานะคะ เปิดไพ่มาเจอหมดนะเจอหมดไม่ต้อง <laughs> อุ้ยอาจารย์นอกเรื่องอีกแล้วนะคะอ่ะคืองานของคุณในเดือนนี้นั้นคือคือมันไปได้ดี เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างยิ่งมั่นคงแข็งแรงแต่ใช้เวลา น่าจะประสบความสำเร็จได้ด้วยดีทั้งหมดทั้งมวลนั้นน่าจะ ช่วงปลายเดือนค่ะตั้งแต่วันที่อ่า ยี่สิบขึ้นไป นะคะคุณจะเริ่มเห็นผลแล้วด้วยอ่าไอเดียด้วยการออกแบบด้วยคนที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล นะคะสำหรับเรื่องงานนะคะเฉลียวฉลาดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดี นะคะแล้วก็ในเดือนนี้ดวงคุณจรด้วย นะ <laughs> แต่มันดีอะไปเหอะ ขึ้นตำแหน่งเลื่อนขั้นอะไร ก็ต้องย้ายก็ย้ายเถอะนะคะมันดีมันมันเลิศเลยล่ะ นะ อืมแต่คุณต้องละเอียดละออด้วยนะคะด้วยเวลาที่ทำอยู่นี้มันค่อนข้างใช้เวลานานอยู่นะคะด้วยคนที่อ่า คือคือคนคนคุณคงจะทำไม่ไม่ไม่ทำคนเดียวแน่คุณต้องมีคนช่วยคุณด้วย นะคะแล้วมันก็จะไปได้ดี พ่อค้าแม่ขายก็เหมือนกันนะคะช่วงนี้ งานเข้าค่ะลูกค้าสั่งของอะไรก็ รีบเข้าค่ะ ในเดือนนี้งานของคุณโอเคดีมากเลยค่ะ พุ่งแรงพุ่งขึ้นฟ้าค่ะ แล้วก็มั่นคงด้วยค่ะ มันถึงมันจะเป็นกิจการเล็กๆนะคะแต่มันก็สามารถที่จะทำเงินทำทองได้ ในบางท่าน มากกว่าเงินเดือนวิศวกรน่ะมากกว่าเงินเดือน senior manager อ่ะเดือนนี้ นะคะโดยจะเป็น queen เหรียญนะคะ นะ ได้เยอะนะคะ พ่อค้าแม่ขายนะ อ่ะต่อไปเรื่องการเงินเลยแล้วกันเอ่อคุณได้ queen เหรียญคุณได้สี่เหรียญ ก็เป็นไพ่การเงินที่ดีค่ะมีฐานะ นำซ้ำยังประหยัด นะคะถึงตัวจบจะเป็น ราชินีเหรียญก็ตาม ก็ ไม่เป็นปัญหาเพราะตรงนี้เป็นสี่เหรียญคุณประหยัดอยู่แล้วคุณรู้จักใช้รู้จักจ่ายรู้จักแบ่ง เงิน อันนี้เก็บอันนี้ใช้ค่าน้ำค่าไฟค่าเทอมลูกค่าเราเรียน นะคะ คือตรงนี้เป็น Emperor ตัวนี้เป็น The Hierophant ก็ มันมาเหมาะเจาะตรงช่วงสิ้นเดือนพอดี นะคะก็ทำให้คุณนั้น อู้ฟู่ในเดือนนี้ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มัดประหยัดมัธยัสถ์อดออม ถึงตัวจบจะเป็นราชินีเหรียญก็ตาม คือมันมีเรื่องคุณต้องจ่ายคือเรื่องการศึกษาคุณอาจจะเรียนต่อปริญญาโท หรือ ตรีเออหรือ <laughs> ไม่ใช่ คุณอาจจะเรียนต่อโทเอกนะคะหรือไปเรียนเสริมอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเรียนเป็นกิจลักษณะแบบนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะจ่ายตรงนี้ด้วย หรือของลูกของหลาน ด้วยนะคะแต่คุณจ่ายไหวจ่ายไหวไม่ต้องห่วงเดือนนี้รายได้คุณงาม นะคะต่อไปเรื่องสุขภาพในเดือนนี้สุขภาพของคุณนั้นดูดีโอเคมากๆเลยค่ะ นะคะอืมไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่อย่างใดค่ะนะแต่ก็วิถีใหม่ New Normal ก็อย่าลืมแล้วกันนะ ต่อไปเรื่องความรักคนโสดในเดือนนี้อืม มันจะมีคนเข้ามาจีบคุณอย่าง กระทันหันอย่างเร่งด่วนเร่งรัดเป็นแฟนเร่งรัดมีความสัมพันธ์ทางกายอยากจะให้คุณเบรก เอาไว้คบก่อนสักสองสามเดือนก่อน นะคะ มาจากที่คุณเดินทางย้ายไปทำงานที่อื่น นะคะหรือตัวคุณนั่นแหละมุมกลับ ไปเจอคนถูกใจแล้วปิ๊งปังขอเป็นแฟนขอมีความสัมพันธ์ทางกาย นะคะอาจารย์ก็ขอเบรกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะวิ่งหนีไป นะคะกลัวนะ ก็พูดคุยไปก่อนสักประมาณ สองถึงสาม เดือนค่อยตกลงโอเคเป็นแฟนกันนะคะส่วนท่านที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ยังรักกันดีอยู่ค่ะยังไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้ามีปัญหานั้นก็สามารถเคลียร์ได้ เราเป็นคนผิดเราก็ต้องง้อหน่อยเวลาง้อก็ต้องใช้เสียงอ่อนเสียงหวาน สม่ำเสมอ แน่นอนค่ะต้องทำตามทุกกรณีเงื่อนไข นะคะข้อแม้ต่างๆที่เธอและเขาได้ให้มาแต่ถ้าหากเราไปวีนใส่ขุดเรื่องนั้นเรื่องดีเรื่องนั้นเรื่องนี้มาว่าให้ไม่ดีแสดงว่าอันนี้เราไม่ต้องการจะง้อคืนนะคะเราต้องการจะเลิกกับเธอและเขาต่างหาก นะ อืมเพราะฉะนั้นแล้วในเดือนนี้ก็ คือคือองค์รวมมันมันดีครอบครัวมันเป็นปึกแผ่นนะคะ ไม่มีปัญหาอย่างนั้นแต่ก็ต้องเอ่ยไว้ก่อนเพราะว่ามันมีตัวตัวนี้ขึ้นมาไพ่ดาบขึ้นมาไพ่ดาบตัวนี้ค่อนข้างแรงแต่ตัวนี้ไม่แรงตัวนี้ดีนะคะ ต้องเอ่ยไปก่อน ก่อนจะมีอย่างนั้น คือคนเรามันอยู่กินด้วยกันมันมีปัญหาอย่างนี้อยู่แล้วแหละ ทุกคนน่ะ ทุกครอบครัว นะคะ เล่นกับฟัน นะคะ อ่า ต่อไปเรื่องที่จะติติงคนเรื่องที่จะเตือนสติคุณนั้น แทบจะไม่มีอะไรเลย มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีแต่ คนที่ประสบความสำเร็จเท่านั้นถึงจะได้ริมรสความสุขอย่างนี้ นะคะ ขอให้คุณ เป็นไปได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ นะคะ พ่อค้าแม่ขายก็ใช่ย่อย สาวโรงงานหนุ่มโรงงานก็ใช่ย่อย โอ ที เข้ามาเยอะ ลูกค้าสั่งของเยอะ ลูกค้าเข้าร้านเยอะนะคะ ในเดือนนี้นะ มันเป็น มันเป็น มันเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีของ ชาวราศีเมถุนจริงๆนะคะ เดือนเมษายนนี้นะอ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ไพ่ประจำตัวราศีเมถุนคือ The Lover ดาวประจำตัวคือดาวพุธนะคะ ธาตุลมจะได้จำเอาไว้นะคะ ว่าเราอยู่ในหมวดหมู่ไหนนะ เกือบลืมบอก <laughs> ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะคะ เพราะนี่เป็นดวงประจำเดือนเองนะคะ อยากให้คุณใช้ชีวิตตามปกติ แต่สิ่งที่เข้ามากระทบเรานั้นเรายากที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะคะอ่ะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ